โควิดวันนี้เป็นไงน้องจิมมี่ครับ
โควิดวันนี้นะคะ บอกเลยต้องปรบมือนะคะพี่ถนอมตัวเลขลดลงจากเมื่อวานนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อและตัวเลขผู้เสียชีวิตนะคะ ส่วนหายป่วยเพิ่มขึ้นค่ะ โควิดวันนี้นะคะ ติดเชื้อเพิ่ม สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คำว่าเพิ่มนี่คือมีการติดเชื้อใหม่นะคะ ก็คือติดเชื้อใหม่ สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ในเรือนจำ สิบแปด คนค่ะทำให้ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รายค่ะ เสียชีวิตลดลงจากเมื่อวานนะคะ วันนี้เสียชีวิต สิบแปด คนค่ะ หายป่วยเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานค่ะ วันนี้หายป่วย สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า ทำให้ตัวเลขหายป่วยสะสมอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย กำลังรักษาตัวอยู่ตอนนี้นะคะ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า รายค่ะ พี่ถนอม
อืม
อ่า สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบหก รายค่ะ
วันนี้ลดลงนะตัวเลขลดลงนะ
ค่ะ แล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตต่ำกว่า ยี่สิบ นะคะพี่ถนอม
ครับอ่าทีนี้ไปดูตัวเลขของโลกทีนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเร็วนิดหนึ่งนะเดี๋ยวนัดผู้ว่าสุรินทร์ไว้นะ
ค่ะ จ้า ใช่ค่ะ
เพราะมีข่าวว่าหลังจากงานช้างเริ่มพบว่ามีผู้ติดเชื้อและผู้ติดเชื้อนั้นก็ไปงานช้างมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นเยาวชนนะ
อ่าเดี๋ยวจะได้ถามท่านผู้ว่าเล่าตรงนี้ให้ฟังนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวเลขของโลกเมื่อวานนี้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านแปดแสนกว่าคนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อเมริกาตัวเลขก็ลดลงจากติดเชื้อสูงสุด สองแสน กว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
อันนี้เหลือ สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปด
ค่ะ
นะครับรองลงมาอังกฤษไม่รายงานนะครับวันนี้อังกฤษไม่มีตัวเลขรายงานของเมื่อวานนะไม่มีตัวเลขรายงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็ของรัสเซียนะครับเมื่อวาน สองหมื่นสี่พัน นะครับเสียชีวิต เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตุรกี สองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ฝรั่งเศสครับทะลุแสนเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้
หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ
เสียชีวิต
แปดสิบสี่ คนค่ะ
เยอรมนีลดลงมานะครับเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบแปด
อืม
เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับสเปนก็ไม่มีรายงานเมื่อวานนี้
ค่ะ อืม
อิตาลี ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทีนี้อันนี้ก็คือของเมื่อวานทีนี้ของวันนี้ทีมงานขอขอภาพ Worldometer ขึ้นมาให้ผมหน่อยครับวันนี้ครับ
ได้เห็นนะคะว่าแบบเรียลไทม์
อ่าเปรียบเทียบไปเห็นวันนี้เลยนะครับวันนี้เนี่ยนี่ตัวเลขเมื่อวานสองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านวันนี้ตัวเลขวันนี้แบบ
ค่ะ แบบ
เรียลไทม์อ่ะนะ
รวมแล้วเนาะ
สองร้อยแปดสิบล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสองรายที่ติดเชื้อ
ค่ะ
เสียชีวิต ห้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม รักษาหาย สองร้อยห้าสิบล้านสามแสนสี่หมื่นหกร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
นะครับนี่ตัวเลขวันนี้ปัจจุบันนี้ซึ่งวันนี้เดี๋ยวสบคก็จะแถลงตัวเลขนี้
อืมเดี๋ยวก็จะมีรายงาน
ใช่ทีนี้ไปดูไปดู
ค่ะ รายประเทศเนาะพี่หนอม
รายประเทศครับขอภาพรายประเทศเลยครับนี่ภาพนี้นะครับอาจจะมองไม่ชัดแต่จะบอกว่าเมื่อวานนี้สหรัฐอเมริกานี่
ของวันนี้นะ ค่ะ
สี่หมื่นสี่ร้อย กว่าคนนะครับวันนี้อเมริกาเพิ่มมาเป็น
อืม
เก้าหมื่นหกพัน สามร้อยแปดสิบสี่นะครับเสียชีวิตเพิ่มห้าสิบสอง
ค่ะ
อังกฤษก็ยังไม่มีรายงานตัวเลขวันนี้นะ
นั่นน่ะสิคะเดี๋ยวรอรออืม
นะครับยังไม่มีรายงานแต่เมื่อคืนเห็นบอลกลับมาเตะกันหลายคู่นะครับ
<laughs> ค่ะ
โอ้ยเลสเตอร์โดนไปหกลูกอ่ะ นะ
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้แมนยูป่ะ
ยิงเข้าได้สามหกสามนะ
เออ อ่า <laughs> อ้าว
อืม ฝรั่งเศสลดลงครับวันนี้เหลือ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียชีวิตเก้าสิบหกเยอรมนีก็ลดนะครับเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับสเปนก็ไม่มีรายงานอิตาลีก็ลดครับ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม
อืม
ก็ลดลงมาทีนี้ทีนี้ถ้าดูตัวเลขของเมื่อวานเนี่ยนะ
ค่ะ
ทั้งโลกเนี่ยคือตัวเลขตัวเลขทั้งโลกที่ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยแปดแสนกว่าเกือบล้านภายในวันเดียว
อืม
นะครับ เจ็ดแสนอยู่สักสามวันแล้วก็แปดแสน
ค่ะมาแปดแสน
นะครับขึ้นมาเกือบล้านเนี่ยนะสามสี่วันติดต่อกัน
อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ก็ลดครับเหลือสี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด
เมื่อวานนี้สี่แสนอืม
รายนี่คือทั้งโลกและวันนี้ก็ลดอีกครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อวาน สี่แสนแปดหมื่น วันนี้เหลือ สองแสนแปดหมื่น ครับลดไปแสนหนึ่งครับ สองแสนแปดหมื่นสามร้อยสิบ
อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
เดี๋ยววันนี้สามแสนแปดค่ะพี่หนอม
สามแสนแปดโทษทีฮะสามแสนแปดหมื่นห้าร้อยสามสิบห้า
ใช่ค่ะลดลงมา จ้ะ
คนที่ติดเชื้อเนาะ
เสีย อืม เสียชีวิตก็ สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้าแต่ต้องดูตัวเลขของอังกฤษด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่ายังไม่ได้รายงานอังกฤษกับสเปนน่ะไม่มีตัวเลขนะ
อ่า ยังไม่ได้รวม ใช่ใช่เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
ทีนี้อย่างนี้ผมให้ความรู้ข้อมูลให้ข้อมูลคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะ
อ่าให้ข้อมูลจ้า
อยากรู้ว่าทั้งโลกเนี่ยคนประเทศไหนมากสุด
ประเทศสหรัฐนะคะพี่หนอมเอ้ย
เออ
จีน
เดี๋ยวนี้มีมีภาพขึ้นมีภาพขึ้นมีภาพขึ้น
จีนหรือสหรัฐ อ๋อ นี่เหรอ ข้อมูลจีนจีนค่ะ
ใช่ใช่ใช่ นะครับจีนเนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ้เก้าล้านคนเศษนะเอาตัวเลขกลมๆนะ
โอ อันดับสองอินเดีย
อันดับสองอินเดีย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล้านอันดับสามสหรัฐอเมริกาสามร้อยสามสิบเอ็ดล้าน
โอ
อันดับสี่อินโดนีเซียอาเซียนของเรานะครับสองร้อยเจ็ดสิบสามล้านห้าแสน
้ ค่ะ
อันดับห้าปากีสถานสองร้อยยี่สิบล้านอันดับหกบราซิลสองร้อยสิบสองล้านอันดับเจ็ดไนจีเรียสองร้อยหกล้านอันดับแปดบังกลาเทศ
อืม
หกร้อย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้าน อันดับต่อมารัสเซียหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านเก้าแสน
ค่ะ
อันดับต่อมานะครับเม็กซิโกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนแล้วก็ญี่ปุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านสี่แสนเอธิโอเปียเยอะเลยเนาะประเทศนี้นะ
หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านน่ะ
หนึ่งร้อยสิบสี่ล้าน
ค่ะ
และต่อจากเอธิโอเปียเนี่ยก็อียิปต์นะก็ร้อยกว่าล้านแล้วก็ฟิลิปปินส์ร้อยกว่าล้านพอลองพอตามหลังจากฟิลิปปินส์แล้วเป็นเวียดนามเป็นเก้าสิบเจ็ดล้านนั้นต่ำกว่าร้อยล้าน
อืมค่ะ ค่ะ
อ่านี่ข้อมูลแบบ real time เลยนะนี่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 
อ๋อ ให้เห็นให้เห็นข้อมูลนะคะ
ใช่ใช่ แล้วของไทยเราเนี่ยตัวเลขเท่าไหร่นี่ ของไทยเราเนี่ย
ตอนนี้เท่าไหร่พี่น้อม
ตอนนี้เจ็ดประมาณหกสิบเก้าล้านกว่าเกือบเจ็ดสิบล้าน
อืม ในฐานข้อมูลเนาะ
ของไทยใช่ใช่ใช่นี่
ค่ะ
ให้เป็นข้อมูลกับคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับของไทยเนี่ย นะครับนี่แหละตัวเลขนี้นะ
อืมค่ะ
อืม
อ่ะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบเรียลไทม์จริงๆเลยนะคะ
ครับ
ก็บอกคุณผู้ชมหน่อยเชื่อว่าหลายๆคนวันนี้ก็คงเดินทางหรือว่าบางคนเดินทางกลับไปก่อนหน้านี้ละ แล้วก็ลาพักผ่อนยาวเลยนะ
ครับ
ก็อยากให้ป้องกันตรวจ เอ ที เค ก่อน ก่อนเข้าไปบ้านนะคะ หรือว่าไปสังสรรค์ที่ไหนจริงๆอยากให้อยู่ในครอบครัวแหละพี่หนอม
ตอนนี้เราพูดทั้งโลกพูดแต่โอมิครอนนะนะ
อ่า <laughs> ใช่ใช่
เมื่อวานนี้ที่ลอนดอนที่สบคเขารายงานบอกคนลอนดอนหนึ่งในสิบคน เป็นไปได้ที่จะติดเชื้อโอมิครอน
ค่ะ
เป็นไปได้เป็นเขาใช้คำว่าเป็นไปได้
ใช่ อืม
ของเราตอนนี้ก็โอมิครอนก็พบการ เชื้อโอมิครอนเนี่ยเรามาจากต่างประเทศทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะเดินทางกลับมา
แล้วก็ พอมาจากต่างประเทศแล้วก็มาแพร่ให้กับคนในประเทศตอนนี้เรายังสืบได้ว่าคนที่ติดเชื้อนี้ในประเทศไทยของเราเนี่ยซึ่งมีอยู่หลายจุดแล้วนะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็ยังรู้ว่าอ๋อมาจากคนนี้ที่มาเดินทางมาจากต่างประเทศเรายังรู้ต้นตอ
มาจากตรงนี้ตรงนี้อืม
แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับการแพร่ระบาดช่วง ช่วงแรกๆอะ
อืม
ช่วงแรกๆก็คือเรารู้ว่าติดมาใครเอามาติดจากใครคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่เป็นวงเป็นวงเป็นวงไป
ค่ะ เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำยังไง
พอหลังจากนั้นพอเลยวงที่สามปั๊บไม่รู้แล้วไปตลาดมาไม่รู้ติดจากใคร
ค่ะ
นะครับไปกินเลี้ยงมาไม่รู้ติดจากใคร
ระบาดโดยทั่วไป
ใช่
อืมค่ะ
มันก็หาต้นตอไม่เจอนะครับตอนนี้เรายังหาต้นตอเจออยู่นะครับมันเหมือนกับว่าช่วงที่หนึ่งคนจากต่างประเทศมาแล้วก็มาติดคนในประเทศไทยติดเด็กในร้านอาหารอย่างเงี้ยนะ
คุณผู้ชมก็ อืม อืม ค่ะค่ะ
นี่ก็เป็นช่วงที่สอง
ค่ะ
ช่วงที่สองเด็กในร้านอาหารกลับไปบ้านไปติดญาติพี่น้องในครอบครัวเป็นช่วงที่สาม
ครอบครัวใช่ค่ะ
นะครับคนในครอบครัวทีนี้ไม่รู้ว่าติดอะไรมาก็ไปตลาดไปโน่นไปนี่นะครับเป็นช่วงที่สี่นะครับแล้วคนที่มาเที่ยวตลาดไม่รู้ว่าติดจากใคร
อืม
นั่นแหละครับนะมันก็จะตามสาวไม่เจอ
รวมถึงงานช้างแฟร์ด้วยที่วันนี้เราจะคุยรายละเอียดกันนะคะว่ายังไง
ใช่ เดี๋ยวท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังเรื่องนี้นะ
ค่ะ
นะครับของเราเมื่อวานนี้เนี่ยโควิดก็ มีผู้ติดเชื้อรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย สามหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง รายนะครับตัวเลขที่ที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้เป็นชายสิบเอ็ดหญิงสิบเอ็ดรวมยี่สิบสองอายุ ยี่สิบห้าถึงเก้าสิบสาม ปีที่เสียชีวิตนะครับสิบวันเสียชีวิตเลยรักษาอยู่นะครับแล้วก็นานสุดก็สี่สิบสี่วัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงอายุกับมีโรคประจำตัวเรื้อรังนะครับที่สำคัญที่ติดกันแล้วเสียชีวิต
ค่ะ
นะครับติดจากคนใกล้ชิดนะคุณผู้ชมนะสิบเอ็ดรายอยู่ในพื้นที่ระบาดสิบเอ็ดราย ติดจากคนในครอบครัวด้วยกันเนี่ยแปดรายแล้วก็จากคนรู้จักอีกสามราย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเชื้อนี้มันจะติดกับคนที่รู้จักและใกล้ชิดนี่แหละ
อืม
ติดจากคนรู้จักนี่แหละพี่น้องนะครับ
ค่ะ
เพราะงั้น ไอ้คนที่เราไม่รู้จักอ่ะเราไม่ได้ไปเจอเขา
ใช่ใช่พี่ถนอม
ใช่ไหมคนรู้จักนี่แหละ
ยังต้องเฝ้าระวังนะคะ
ใช่ไปดูรายภาคนิดนึงนะครับไปเร็วๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับรายภาคนะดูจากภาคกลางนะ
ค่ะ
ภาคกลางนี่มีตัวเลขเป็นศูนย์อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีกับอุทัยธานีหนึ่งรายอยู่ที่ชัยนาทสองรายอยู่ที่พิจิตรนะครับกรุงเทพสี่ร้อยสิบสี่เมื่อวานนี้สมุทรปราการเจ็ดสิบเก้านอกนั้นต่ำกว่าร้อยทั้งหมดนะครับอยู่ในเรือนจำยี่สิบสาม
ค่ะ อืม
ภาคตะวันออกชลบุรีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
พูดถึงชลบุรีเนี่ยคิดถึงพี่จะพี่นอที่สัตหีบเนาะ
อืม
ที่บอกว่ากูเพื่อนโจ๊กอะ เออ
เป็นไวรัลใช่ไหมคะพี่หนอม
โอ้ยตำรวจเดือดร้อนเลยนะกูเพื่อนโจ๊กกันนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็
นะครับ ภาคเหนือก็ มีหนึ่งรายที่จังหวัดแพร่
ค่ะ
อุตรดิตถ์สี่รายนะครับน่านหกพะเยาเจ็ดนะ
อืม มากสุดยังเป็นเชียงใหม่อยู่นะคะหกสิบหกราย
แล้วก็รองลงมาเป็นแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนใช่ค่ะ
สามสิบเอ็ดลำปางยี่สิบแปด
อืม ค่ะ
นะครับเชียงรายสิบเนาะ
แนวโน้มก็ดีขึ้นนะ
ครับผมอีสานบ้านมี่ครับมีศูนย์อยู่สามตัว
มี
ยโส
ยโสค่ะสกล
บังไฟโก
<laughs> ใช่ค่ะ
สกลนคร
สาวผู้ไทยเนาะแล้วก็อำนาจเจริญนะคะ
อำนาจเจริญนี่ฉายาอะไรอะ
อำนาจเจริญนะคะ
หลงเข้าไปในอำนาจ
เมืองแห่งอำนาจ
เออนะเป็นศูนย์นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
หนึ่งรายก็ที่ชัยภูมิกับหนองบัวลำพูสองรายมีที่หนองคาย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมสี่รายมีอยู่ที่
มุกดาหาร
นะครับแล้วก็ถัดมาก็เจ็ดรายอยู่ที่นครพนมกับบึงกาฬบึงกาฬก็ลดลงนะ
สุรินทร์ห้านะพี่หนอมสุรินทร์ห้า
สุรินทร์ห้านะอ่าสุรินทร์ห้า
ค่ะ ของเมื่อวานนะตัวเลขนะ
ก็ดีขึ้นเหมือนกันนะ
จ้า
อุบลสิบแปดมากสุดอยู่ที่
มากสุดอยู่ที่กาฬสินธุ์ค่ะพี่ถนอมห้าสิบห้ารายค่ะ
ของผัวเมียคู่ที่ท่านกลับมานะ
ขอนแก่นกับร้อยเอ็ดเท่ากันทำไมร้อยเอ็ดตัวเลขสูงขึ้นเนี่ยสี่สิบสี่รายค่ะ
อืม
อืมต้องดูนะว่าไทม์ไลน์
ภาคใต้ก็นครศรีธรรมราชยังอยู่ที่หลักร้อยกว่านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับรองลงมาสี่สิบเก้ารายห้าสิบสี่อยู่ที่จังหวัดตรัง
จ้า อืม
นะครับสี่สิบเก้ารายอยู่ที่ชุมพรกับที่สงขลาหกสิบรายหกสิบ
สุราษฎร์ก็หกสิบอ่า
รายที่สุราษฎร์นะครับก็ดีขึ้นเหมือนกันนะ
ค่ะ อืมตามลำดับ
นะครับต่ำร้อยแต่ว่านครศรีธรรมราชยังสูงอยู่นะครับ
ภาคตะวันตกนะคะไปที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะอันดับหนึ่งของภาคตะวันตกก็คือประจวบนี่แหละค่ะเจ็ดสิบสามรายแล้วก็มีตากนะคะสามสิบเก้ารายกาญจนบุรียี่สิบเก้าค่ะราชบุรียี่สิบเจ็ดแล้วก็เพชรบุรีสิบสองค่ะพี่หนอม
ครับ ครับ สิบอันดับนะครับตอนนี้ที่เกินร้อยมีอยู่แค่เพียงสามที่นะครับก็คือกรุงเทพสี่ร้อยสิบสี่ชลบุรีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าและนครศรีธรรมราชหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
นอกนั้นสมุทรปราการเจ็ดสิบเก้าประจวบเจ็ดสิบสามเชียงใหม่หกสิบหกสุราษฎร์ธานีหกสิบกาฬสินธุ์ห้าสิบห้า
อืม
ตรังห้าสิบสี่ปทุมธานีห้าสิบเอ็ด
ต่ำกว่าแปดสิบนะ
ต่ำกว่าแปดสิบแล้วนะครับเมื่อวานนี้ฉีดวัคซีนกันมาแล้วจำนวนทั้งสิ้น
ค่ะ หนึ่งร้อยสองล้านโดสนะคะกว่าๆนะคะหนึ่งร้อยสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยหกสิบเอ็ดโดสค่ะเมื่อวานนี้ที่ฉีดไปตัวเลขรายงานของวันที่ยี่สิบหกนะคะก็คือ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด โดส สี่สิบเจ็ด โดสค่ะ
ครับ
อืมตัวเลขก็
ก็ฉีดวัคซีนเข็มที่สามเข็มกระตุ้นนะแอสตราเซเนกาสามเข็มผลงานการวิจัยนะครับบอกว่า
ใช่ค่ะ อืม ดีค่ะ
กันเชื้อโอมิครอนได้
ค่ะ
นะครับซีโนแวคสองเข็มกันไม่ได้นะครับ
อืมค่ะก็ดูตามสูตรนะ
แล้วก็ สปสช ชื่อเต็มว่า
ค่ะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของคุณหมอเจเด็ดธรรมทัตอารี
อันนี้ดีมากนะพี่หนอมเขาบอกว่าเตรียมพร้อมแล้วอ่ะ
บอกว่าเตรียมพร้อมสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์รองรับผู้ติดเชื้อโควิดเข้าสู่ระบบการรักษาหากโอมิครอนแพร่ระบาดมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็น ซี ไอ Home I พร้อมนะคะ
พร้อมพร้อมรับสาย
อืม จ้า
นะครับโทรไปทางทางใต้โทรมาพี่น้องทางใต้ก็พูดยาวีได้
ใช่ค่ะ
พี่น้องทางภาคใต้โทรมานะครับพูดใต้ได้พี่น้องทางอีสานบอกว่าจาภาษาไทยไม่แข็งแรงก็ว่าภาษาอีสานได้
อืม ได้เลย
พี่น้องทางเหนือก็อู้กับเมืองได้
ค่ะ
นะครับถ้าอู้ไม่ได้เลยโทรมาสายว่างมีคนรับแต่ว่าอู้กันไม่ได้ก็มาต้องอู้ <laughs> ไปหากันเลยก็ได้
<laughs> ใช่ค่ะ